สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ นี่วันนี้เซลล์พี่นกนะคะ มีรถสกูปปี้ตัวท็อปขับ 12 โฉมใหม่ล่าสุดโฉม 2023 มาให้ชมครบทั้ง 4 สีเลยจ้า นี่ หลายท่านอาจจะเห็นคลิปที่พี่นกแบบทำไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะว่ามีสกูปปี้ New Scoopy โฉม 2023 ปล่อยออกมาแล้วมาพร้อมกับสีใหม่ แต่รอบก่อนสีไม่ครบนะคะ วันนี้เอามาให้ดูครบๆทั้ง 4 สีเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันจากสีแรกเลย สีแรกนะคะ อยู่ตรงนี้เลย นี่คันนี้นะคะ คันนี้เป็นสีน้ำเงินโค้ดสีคือ BUW นะคะ อันนี้ก็คือสีน้ำเงินขาว อันนี้เป็นแบบขับ 12 นะคะ ก็เป็นเนื้อสีแบบสีด้าน อันนี้รีวิวให้เห็นสีอย่างเดียว สเปคออปชั่นไปดูในคลิปอื่นได้เลยนะคะ นี่ก็จะเน้นเป็นสีด้านตลอดทั้งคัน สีกระจกตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินสีเดียวกับตัวรถนะคะนี่แล้วก็จะมีในส่วนของ สีขาวตัดในส่วนของแฟริ่งด้านในตรงนี้กับตรงใต้เบาะที่นั่งตรงนี้ อันนี้สีแรกค่ะ เป็นสีด้านนะ คันที่ 2 ค่ะ นี่เลยสกูปปี้ขับ 12 สีขาวชมพู นี่ อันนี้คือสีขาวชมพูนะคะ สีนี้จะเป็นสีเดียวในรุ่นขับ 12 ที่ให้สีเงามาค่ะ เป็นสีเงาทั้งชิ้นสีขาวและสีชมพูที่อยู่ในแฟริ่งด้านใน และที่อยู่ตรงใต้เบาะที่นั่งตรงนี้ค่ะ นี่ในส่วนของกระจกของเขานะคะ ให้สีขาวมา เข้ากับตัวรถเลยทีเดียว น่ารักน่ารักสดใสมากๆเลยค่ะสำหรับตัวขับ 12 สีขาวชมพูค่ะ คันที่ 3 นี่คันที่ 3 อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นสกูปปี้ขับ 12 สีนี้เป็นสีดำขาวค่ะ BW นะคะ Black and White นั่นเอง อันนี้ก็ให้เนื้อสีดำที่เป็นสีด้าน แล้วก็ตัดกับชิ้นสีขาวในส่วนของที่ครอบไมค์ตรงนี้ แล้วก็แฟริ่งด้านในตัวรถ รวมถึงใต้เบาะที่นั่งตรงนี้นะคะ ให้สีขาวมา ส่วนกระจกนี่กระจกตรงนี้ให้เป็นชิ้นสีดำสีเดียวกับตัวรถ เป็นสีดำด้านนะคะ นี่มาดูกันสีสุดท้ายค่ะ สีสุดท้ายอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย สีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่เป็นสีด้านค่ะ นั่นคือสีแดงขาวนั่นเอง โฉม 2022 ก็มีสีแดงขาวนะ แต่อันนี้จะเป็นแดงขาวที่สีสดมากขึ้น และเป็นสีแดงด้านที่สีสดมากขึ้นนั่นเองค่ะนี่ อันนี้ก็ครบๆทั้ง 4 สีแล้วนะ ชอบสีไหนตัดสินใจเลือกได้เลยค่ะ ที่ชาญยนต์มีให้คุณเลือกทั้ง 4 สีเลย ที่สำคัญนะ ราคาเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่ะ ค่างวด 2,000 กว่าบาทเท่านั้น เงินสดขายอยู่ที่ 55,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมทักมาสอบถามที่เซลล์พี่นกได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้สั้นๆ แค่นี้ค่ะ ไปแล้ว บาย